เก็บบรรยากาศงามๆบรรยากาศดีๆอยู่ไกลปานใดก็มาเห็นกันบ่พี่น้องมันงามอยู่เด้เอาวิวเนาะพี่น้องเนาะเอาวิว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  ตีดิดตีดิดติด ตีดิดติดเอาคนคนไทยกับเมาวันนี้ คนไทยกับเมาวันนี้ ว่าบ่ได้ไปเก็บเห็ดเอามันค่ำแล้ว ชายภาพนี้ก็จะกลับแล้วไปเก็บเห็ดจังได๋มันค่ำแล้ว เห็นว่าจะว่าเออไปเก็บเห็ดได้ไงมันค่ำแล้ว แต่แดดตัด เอาบรรยากาศบรรยากาศงามมาฝากพี่น้อง มาอีกรอบหนึ่งกับมืดลงกับอากาศว่าคือเก่าเลย อย่าวิ่นเด้ออย่าวิ่นเด้อโอ้ยเรามืดลงมืดลงพี่น้องมืดลงมืดลงมืดลงก็มืดลง บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่น้อง เอาบรรยากาศงามๆมาฝากนะคะเด้อก่อนค่ำพี่น้องว่ามันจะทุ่มแล้วพี่น้อง เด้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  อืมพี่น้องกลางคืนนะพี่น้องกลางคืนนะคะเขาไต่ไฟแล้วแต่ไฟมาแล้วไฟกระพริบมาแล้ว ยังมีไฟอยู่นะสีต่างกันบ่พี่น้องสีต่างกันไหมคะทายซาซาจากรอบหนึ่งพี่น้องทายซาซามันจะบ่ได้วินหัวมันมากมาย เขาเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เดี๋ยวมันผู้ใดแล้วจะมาแต่ที่นี่ เปิดไฟมันมีทั้งคนดีทั้งบ่ดีเลยค่ะเออ ทายซาซาเด้อพี่น้องอย่าวินหัวเลยค่ะเอาวิวงามๆก่อน ตามือก็คือสั่นแท้ดอก สั่นหิวเข่าวหรือสั่นหยังดอก <laughs> สั่นสั่นสักหน่อยนะคะ เอาเอาให้มันภาพไปหน่อยก็มันก็จะบ่สั่นค่ะเนาะพี่น้องเนาะงามปะคะ ขอวิวขอวิว เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็ขี่รถไปถ่ายฝั่งนั้นอีกฝั่งนั้นอีกแล้วก็จะกลับเล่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 ตึง ตื้อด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 ึงฝากไว้ในดวงใจนะเด้อพี่น้อง ดอกค่ะดอก ดอกไม่ทำร้ายใครนะนะอีดอกอีดอก <laughs> โอ้ยจะเป็นงามตัวนี้งามนี่โอ้ยงามงามงาม <laughs> เดี๋ยวก็ตกตกพี่น้องเขาจะว่า <laughs> ปีนป่ายดีนักเดี๋ยวก็ตกไปลงลงลงเดี๋ยวก็ตกเอ้ย แล้วมันไม่คุ้ม เรื่องอลาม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  <laughs>